Happy birthday Happy birthday to พี่หมู to พี่หมู Happy Happy birthday Happy Happy birthday to พี่หมูนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม พ.ศ. 2557 นะคะ Happy birthday นะคะ รูปพี่หมูตอนเล็กๆนะคะ น้องฟ้าก็ยังเก็บเอาไว้อยู่เลย น่ารักมาก ไม่ต้องซูมมากค่ะ เดี๋ยวเห็นกระโปนะ วันเกิดนี้น้องฟ้าก็ไม่มีอะไรให้พี่อ้วนเลย ของขวัญก็ไม่มี ตุ๊กตาก็ไม่มีให้นะ ความรักอันเนี้ยพี่อ้วนก็ต้องมีอยู่แล้วจากครอบครัวและพี่น้องนะคะ คนรอบๆข้าง สิ่งที่น้องฟ้าอยากให้ก็คืออนาคตนะคะ ก็โตๆกันแล้วเนาะ อนาคตคือสิ่งสำคัญนะคะ นะคะก็ขอให้หมูเนี่ยร่างกายแข็งแรง ครอบครัวของพี่อ้วนเนี่ยมีความสุขนะ โตมาขนาดนี้ก็คงแข็งแรงดีแล้วล่ะนะ อายุก็เยอะแล้วนะคะ จะทำอะไรก็รีบทำนะคะ รีบสร้างอนาคตกัน คิดอะไรก็คิดเองได้แล้วนะคะ โตแล้วนะ สำหรับวันเกิดของพี่ปีนี้นะ ก็ให้พี่อ้วนนะไปให้ความสำคัญกับครอบครัวดีกว่านะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย ไปกราบเท้าพ่อแม่ พรฟ้าว่าพรอะไรนะก็ไม่เท่าจากพรการให้พ่อแม่ให้พรเรานะ แล้วเราเนี่ยให้พรตัวเองด้วยค่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย จากวันนั้นจนวันนี้ จากตอนที่ 8 เดือน ปัจจุบัน 21 แล้วนะคะ ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ก็โตแล้ว อีกไม่กี่ปีก็คงจะแก่แล้วแหละ ไม่เปลี่ยนเลย อ้วน ตัน ปัจจุบันก็อ้วนหรือเปล่า น่ารักค่ะ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่หมู น้องฟ้าก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์พี่อ้วนเลย เราก็ไม่ได้อยู่ เราก็อยู่กันคนละจังหวัดเนาะ ก็ไม่ได้ไป Happy Birthday เหมือนปีก่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ น้องฟ้าก็ขอฝากคลิปวิดีโอเนี้ยส่งไปให้พี่อ้วน ให้พี่อ้วนเปิดดู สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้พี่อ้วนมีความสุข ร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา เป็นเจ้าคนนายคนอย่างที่พี่อ้วนปรารถนานะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ